ร้อยครับพี่น้อง สามนาที โอ้โหสามนาที ครับผม สามนาทีพี่น้อง จักแต้มหมูมือนี่ก็เลย หนึ่งสองสองแต้ม เฉลยครับมือนี่ หนึ่งสองสาม บ่แน่ใจพี่น้อง ตัวคู่กล่อมถอนปีกไว้อยู่พี่น้องอย่าลืม ห้าแต้มหกแต้มเจ็ดแต้ม เจ็ดแต้มครับพี่น้อง เจ็ดแต้ม ขามาหน่อยแท้ ตัวสุดท้ายวันนี้ ผม ตามคลิปแล้วพี่น้องในคลิปละ คลิปนี้ผมก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับผมผมนกเขาใหญ่สายคลองสวัสดีครับ